สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Channel The Moof นะครับ วิดีโอนี้มาเก็บตกรายละเอียดที่ได้จาก gameplay demo ของ Resident Evil Village กันต่อเป็น part ที่ สอง นะ โดยข้อมูลข้อสังเกตที่ได้จะเป็นการเล่นของผมเองนะครับคราวนี้ ซึ่งก่อนจะเริ่มก็ขออนุญาตฝากผู้สนับสนุนเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้ง Ophtus แว่นถนอมสายตาจากการใช้งานคอมพิวเตอร์และจอทีวี ด้วยคุณสมบัติตัดแสงสีฟ้าที่ทำให้ใส่สบาย อีกทั้ง Ophtus มีขาแว่นที่บางและเบา แต่ก็ทนทานตกไม่แตกทำให้งอไม่หัก คุณผู้ชมที่สนใจนะครับก็สามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ Facebook ของ Ophtus ได้เลย และถ้าใช้ Code The moof ก็จะได้รับส่วนลดอีก หนึ่งร้อย บาทอีกด้วยนะ และ Advice ศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์ ไอ ที ทั้งคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กการ์ดจอมอนิเตอร์ และก็อื่นๆอีกมากมาย โดยตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนเมษายนนะครับคุณผู้ชมที่สั่งซื้อสินค้าจาก advice dot co dot th สามารถใช้ Code ซี เอ็ม ดับเบิลยู โอ เอฟ เพื่อเป็นส่วนลดได้ด้วยนะครับยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะ นึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ เริ่มกันเลยนะครับกับข้อที่ หนึ่งคำอธิบายก่อนเข้าเกมณตรงนี้จะมีคำบรรยายที่เกริ่นเรื่องราวเอาไว้ว่าโรสลูกสาวของอีธานถูกลักพาตัว เขาพบว่าตัวเองอยู่ในหมู่บ้านประหลาดแห่งหนึ่ง หลังเดินอย่างไร้จุดหมายอยู่สักพัก เขาก็ได้พบกับหญิงชราคนหนึ่ง จากนั้นเราก็จะเข้าสู่ฉากแรกของเกมนะครับที่ตัวเอกได้เจอกับคุณป้า พร้อมกับคำพูดที่แฝงนัยยะเกี่ยวกับความลับบางอย่างของหมู่บ้านแห่งนี้
It's you, the child's father.
เบาะแสที่ สอง ก็คือบ้านฝั่งซ้ายมือครับ บริเวณหน้าบ้านคุณผู้ชมจะได้เห็นภาพของมาเธอร์มิรันดาที่บ่งบอกถึงความศรัทธาที่ชาวบ้านมีต่อเธอ ส่วนฝั่งซ้ายก็จะเป็นภาพของเธอที่อยู่เหนือกองไฟ ภาพ embryo ที่มีกิ่งไม้สีดำห้อมล้อมเอาไว้ หรือว่าจะเป็นภาพนักบวชหญิงที่อุ้มเด็กน้อยเอาไว้ในมือเหล่านี้ครับ ข้อมูลที่ สาม ตราสัญลักษณ์ภายในบ้านกับบันทึกเกี่ยวกับไลแคนในบ้านหลังเดิมเลยนะครับ เราจะเข้ามาด้านในได้ด้วย ซึ่งสิ่งแรกที่สะดุดตาผมเลยก็คือภาพวาดบนพื้นพร้อมกับเทียนหลายเล่มที่ปักเอาไว้ เหมือนชาวบ้านที่เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ต้องการจะทำพิธีอะไรสักอย่าง จากนั้นที่มุมของห้องก็จะมีกระดาษอันนึงวางอยู่ครับ ใจความเขียนเอาไว้ว่าไลแคนผู้ยิ่งใหญ่หมาป่าประหลาดในนิทานเก่าแก่ ขอจงมาเพื่อกินหนังของเรา ขอจงมาเพื่อฉีกเราเป็นชิ้นๆ ข้อที่ สี่ Secret Item ซีนนี้หลังจากที่เดินสำรวจวนๆไปในสุสานนะครับ ผมก็ได้เห็นแสงกระพริบที่โล่บนรูปปั้น Maiden of War สุดท้ายก็เลยลองยิงดูครับ ซึ่งมันก็ทำให้เราได้คริสตัลอันนี้มาในที่สุด โดยหลักๆก็น่าจะเอาไปขายแลกเงินนั่นเองครับ ข้อที่ ห้า ภาพบอสอีก สอง คน ในวิดีโอตอนที่แล้วผมบอกไปว่ารายละเอียดของภาพนั้นดูไม่ค่อยชัด ซึ่งพอมาเล่นเองก็เลยตั้งใจมาโฟกัสตรงนี้ให้คุณผู้ชมได้ดูเลยว่านอกจาก The Tall Lady คาร์ลไฮเซนเบิร์กและพระแม่มิรันดาแล้วพวกเขาอีก สอง คนหน้าตาเป็นยังไง มาเริ่มกันที่ฝั่งซ้ายกันก่อนนะครับ ภาพนี้คุณผู้ชมจะสังเกตได้ว่าตัวละครคนนี้มีผ้าคลุมสวมเอาไว้ครับ ใบหน้านั้นโผล่มาแค่ครึ่งเดียว กับผ้าพันหน้าผากที่เหมือนจะมีส่วนของกระดูกมัดรวมกันไว้ ซึ่งส่วนตัวผมแอบรู้สึกว่าหมอนี่น่าจะเป็นบอสในเชิงของหมอผีหรือว่าพวกใช้ศาสตร์มืดต่างๆส่วนอีกภาพก็คือรูปเด็กสาวที่เหมือนจะอยู่ในชุดแต่งงานสีขาวครับกับร่างสีดำใหญ่ๆที่อยู่ด้านหลังเธอ ตัวละครคนนี้เป็นใครก็ไม่รู้นะครับ แต่ที่รู้แน่ๆก็คือหลอนจัดๆเลยนะครับ ต่อไปข้อสุดท้ายแล้วนะครับ ข้อที่ หก ก็คือการทดสอบถุงแป้งกับแลนด์ไม้ให้คุณผู้ชมได้ดู และผลประกอบการมันก็จะออกมาประมาณนี้ครับ เอาละครับและนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดที่ผมมาเล่นเก็บตกเก็บเบาะแสประเด็นทั้งเนื้อเรื่องและ gameplay มาให้นะครับสุดท้ายก็หวังว่าคุณผู้ชมจะชื่นชอบนะเอาละครับและสำหรับวิดีโอนี้ The Moof ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ